ค่ะวันนี้นะคะ Ladda จะพามาเที่ยวที่หาด Cha Am จังหวัดเพชรบุรีนะคะ นี่คือหาด Cha Am นะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ หาดนี้จะเป็นหาดที่ปลอดบุหรี่นะคะหนึ่งสองสามแถวนี้เขาจะห้ามสูบบุหรี่นะคะ พวกที่จะสูบบุหรี่ต้องมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือที่สูบบุหรี่ของเขานะคะ เป็นหาดเดียวที่หาดปลอดบุหรี่นะคะ เดี๋ยวจะพาชม หาดนะคะว่าความยาวของหาดเป็นยังไง วันนี้น้ำดีนะคะ น้ำน่าเล่นอยู่ น้ำใสน่าเล่นนะคะ เดี๋ยวจะพา นี่ค่ะ มาเยี่ยมเพื่อนเขาที่โรงแรมนะคะ เพื่อนเขาพักอยู่ที่นี่นะคะ โรงแรมลองบีช Cha Am ค่ะ เพื่อนเขามาจากนอร์เวย์นะคะ ก็มาพักที่นี่ Cha Am ก็เจริญนะคะ ตอนนี้ฝรั่งเยอะหมดแล้ว นี่ก็ร้านนอร์เวย์นะคะ นี่ร้านนอร์เวย์เห็นธงไหมคะ จะมีธงแถวนี้นอร์เวย์ก็มาพักเยอะอยู่ ฝรั่งเยอะนะคะ ดูค่ะธงนี่มากมายเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ นอร์เกะ โอ้นอร์เวย์อยู่เยอะค่ะ Cha Am ก็อยู่เยอะ
แกซื้อตั๋วพร้อมโรงแรมนะคะ
ร้านอาหาร
สามหมื่นกว่าก็แพงอยู่ค่ะ
เตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวนะคะ ร้านอาหารค่ะ ไปขึ้นชื่อเลยนะคะ นี่ก็นอร์เวย์อีกแล้วค่ะ ร้านอาหารนอร์เวย์เยอะจังเลยอ่ะ เห็นไหมคะธง สวีเดน นอร์เวย์ ก็คือคนไทยนะคะ พอบั้นปลายชีวิตก็กลับมาอยู่บ้านกันหมดแล้วค่ะ มีแฟนฝรั่งก็ พาแฟนกลับมาอยู่เมืองไทยนะคะ บ้านเราดีที่สุดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดินออกมาก็ถึงทะเลแล้ว ลองบีช Cha Am Cha Am ก็ดีอย่างค่ะ เพราะว่าหาที่จอดรถง่ายนะคะ เห็นไหม น้องดีมเราก็จอดตรงเนี้ย จอดที่หาดได้เลย ไม่ต้องเดินด้วย นี่ค่ะ ข้อดีของ Cha Am ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าหาดเขาจะยาวนะคะ หาดเขาจะยาวไปนู่น ตั้งแต่สุดเริ่มต้นไปถึงสุดนู่น ประมาณห้ากิโลนะคะ จะเป็นชายหาดที่ยาวไปนู่นนะคะ ยาวไปนู่นเลย เดี๋ยวไปดูริมหาดกันนะคะ ดีค่ะ จอดรถได้สามแถวสี่แถว นะคะ ชะอำเป็นหาดของเพชรบุรีนะคะ เป็นของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ป้าทุนดีก็ให้ความรู้เพิ่มเติมมาได้นะคะ
คนเยอะมากนะคะ คนมีไปตลอด นู่นปีนไปตลอดแนวเลย หาดจะโค้งไปนู่นค่ะ เยอะค่ะ ดูความใสของน้ำทะเลนะคะ น้ำทะเลเป็นสีเขียวใสค่ะ คนเล่นน้ำเยอะมากค่ะวันนี้ค่ะ คนเยอะมากนะคะวันนี้ นู่นเลย หาดจะยาวห้ากิโลนะคะ นู่นเลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปนู่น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 เลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนเขามาชมรถกัน ฮัลโหลฮัลโหล วุ้นดูบูอีนอละแกะ สตาร์แบบเงี้ย อ๋อเป็นนักกีฬาแบบเงี้ยนะคะเอ๊ะฮัน ฮันบูอี ฮะ อ๋อส่วนเขาจะบูซัมเมนหลังในนั่น บูซัมเมนรัดนะ นะหลีก็ไทยละ หลีก็ไทยชะอำ หัวหินหัวหินก็อย่างนี้หัวหินก็บลา เพื่อนเขามาชมรถกันนะคะชอบกันใหญ่เลยค่ะ มีไหมมีไหมจะเอากันบ้างเลยเชียว นี่ค่ะดูร้านเสื้อผ้านะคะ ร้านเสื้อผ้าขายเยอะมากซึ่ง เป็นหาดที่ยาวแล้วก็มีของขายเยอะมากนะคะนี่ชะอำนะคะชะอำตัวละร้อยนะคะ มีไซส์ใหญ่สุดเท่าไหร่คะ ฮะ ลายชะอำนี่แหละเนี่ยลายต้นมะพร้าวเนี่ยอย่างเงี้ยมีป่ะ เอาใหญ่สุดเลยนะ เสื้อผ้าเยอะมากนะคะร้านนี้ ของขายเยอะมากโอ้โห นี่ค่ะ เปลือกหอยสวยๆนะคะนี่ทำจากธรรมชาตินะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะ สวยนะคะ สวยมากค่ะ สวยจังเลยค่ะสวยจังเลยร้อยสวยสวยเนี่ย นี่ค่ะ สวยมากนะคะ เอามาทำเป็นซุ้มประตูซุ้มหน้าต่างนะคะ โอ้ชะอำเจริญนะคะ ชะนี่มีรถนี่รถไว้โดยสารผู้โดยสาร สาธุนะคะ สาธุลูกทำบุญด้วยไป ขอให้รวยๆทุกคนนะคะ ดูค่ะเสื้อผ้า ลงหาดสวยๆทั้งนั้นเลย ชะอำนะคะ นี่เลย นี่หลวงพ่อแห่ทำบุญนะคะ นมัสการค่ะหลวงพ่อ นี่ค่ะ
Men det har jo vært noen millioner vi har pløyd inn, da.
คน ขายหอยจะหาไปนู่นนะคะ
Ja, ja, må det ha vært.
จะหาขายหอย ก็ขายต่างๆนานา
Men dere har jo hatt god lønn begge to, så
หาด สวยค่ะวันนี้ น้ำสวยด้วย
Ja da,
คนเล่นน้ำ
klart vi klager på det.
เยอะเลยนะคะ
Og så er det jo
Dere meg telefonnummer, norsk eh, mobilnummer, så ringer jeg dere, og så sier jeg hei, det er Arve, sier jeg.
นี่ค่ะ หา หาหา เดินค่ะ
Ja, sier jeg, har truffet
ดูวัดขายของนะคะ
i Thailand.
ขายอะไรบ้าง คะ
Fikk av penger da, i sluttpakke.
เยอะแยะจ้า
เห็นไหมคะแม่ค้าเขาหา
Hva sa du at
Fikk sluttpakke, ja.
ขายตาม
Å!
หาดค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นมุกร้อยเหรอ
จ้า ดูได้จ้า
Kjøpekurs.
ไม่เป็นไรค่ะหนูขายเฉยๆหรอกขายนี่เฉยๆขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขึ้นมานั่ง
นี่ค่ะ เราก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะคะ จากร้านน้องเขานี่นะคะ ร้านนี้ ที่เขาบริการห้องพักอาบน้ำนี่นะคะ ได้เสื้อมาตัวหนึ่งสวยมากเลย นี่เสื้อบาติกนะคะ เสื้อบาติกสวยค่ะ เนี่ยชอบชะอำอย่างหนึ่งก็คือที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ ก็คือจอดแล้วก็เดินลงหาดได้เลยเห็นไหมคะ สองชั้นสามชั้นยังจอดได้กันหมดเลยอะดูค่ะ ชะอำดีอย่างตรงนี้นะคะ เพราะเขาเป็นชายหาดที่ยาว เป็นชายหาดที่ยาวแล้วก็กว้าง มีบริเวณจากถนนมาถึงหาดเลยค่ะ มีถนนเลียบหาดไปเรื่อยๆนะคะ นี่คนไทยก็จะขนของมาทานกันเองนะคะ ฝั่งนี้คนไทยเยอะ ฝั่งนู้นจะเป็นฝรั่งนิดนึง ชายหาดสวยงามนะคะ โต๊ะเขาให้นั่งฟรีกัน นี่ค่ะ เป็นชายหาดที่กว้างนะคะ ตรงนี้ก็ยังตั้งได้อีกแถวหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ คนเต็มหาดเลยค่ะ ชะอำนะคะ สวัสดีนะคะ จะถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่แถวนี้ขายเหรอ ขายอะไรพวกนี้ แล้วมันเป็นยังไงกิจการพอจะขายได้ไหมอะ พอได้อยู่ใช่ไหมนี่ค่ะ ยังเรื่อยๆใช่ไหม นี่นะคะ เป็นอาชีพอ่าโอ้ไอไอหัวหินคนเยอะมาก นี่นะคะเขาก็เป็นอาชีพหนึ่งของที่นี่นะคะ เขาก็ค้าขายกัน อาชีพริมหาดค่ะ ก็ดีนะคะ บอกว่าเศรษฐกิจดีขึ้น
ขอให้ขายดีๆนะคะ
นะคะ
Var det vel.
Mm.
Og der hadde de masse sånne
หาดชะอำนะคะ
kongereker og
ชะอำ
ja.
Ja, stemmer det.
เพชรบุรีค่ะ
Ja. Hvis du ser utover på havet her på kvelden, så ser du mye sånne grønne lys.
วันนี้คนเยอะมากนะ คะ
Det er blekksprutfiskere.
Ja.
ชะอำจะมีชาวนอร์เวย์อยู่เต็มซอยเลย
<clears throat> Jeg så
ค่ะซอย
på har vært noen kvelder nå, det har ikke vært et lys å å se.
หนึ่ง
Men jeg så jo der både på Jomtien og der nede på Samroi Yacht, der der lå det jo fett som hagl utover, vet du.
ชะอำบีช ค่ะ นี่ เพื่อนเขาก็ มาจากนอร์เวย์คนนี้ มาจากนอร์เวย์ค่ะ
Og jeg så de som rigga seg til oppe på sjøen i går da, de de var jo sånne teinebåter.
มานัดเจอ เพื่อนที่ ชะอำ ค่ะ เราอยู่หัวหินแต่เรามาชะอำค่ะ
Ja. Men de hadde jo det var jo båten da, så var det jo teiner oppå, og så hadde de jo sånne bambusstillaser ut på sidene.
ชะอำน้ำทะเลใสนะคะ วันนี้เล่น
Og jeg telte over, de måtte jo ha
ได้สบายเลยนะคะ
over fire hundre teiner med seg. Ja.
ชะอำบีชนะคะ เห็นวิวทะเลก็สดชื่นแล้วค่ะ
หาดทราย สะอาด ไปเลยค่ะบัชกูแคนโก
ชะอำเป็นหาดที่มีมีชื่อเสียงนะคะ
นะ
ชาวต่างชาติรู้จักดีค่ะ พอๆกับหัวหินล่ะค่ะ ชาวไทยเราก็ซื้ออาหารสำเร็จมานั่งทานที่ริมหาดได้
น้ำทะเลเงียบมากนะคะ
นะคะ
วันนี้เหมาะที่จะเล่นน้ำทะเลมากเลยค่ะ เอียนทิน เอียนทิน เอียนยาโอเค นี่ค่ะชะอำนะคะ ชะอำจะมีหาดที่ยาว หาดจะยาวประมาณห้ากิโลนะคะ จะมีหาดยาวห้ากิโล สักตีหน่อยสิพ่อคุณ สักตี มีที่จอดรถติดหาดนี่ค่ะ ข้อดีของชะอำคือตรงนี้นะคะ
In one kilometer, turn right.
คนเยอะมากค่ะวันนี้ดูรถดูจากรถเต็ม เต็มหมดเลย ชะอำนะคะ
Og de
พาชม
เพชรบุรี
ริมหาดก่อนกลับนะคะ
ดูรถค่ะ เนี่ยค่ะ มีถนนเลียบหาดไปห้ากิโลค่ะ
วิวทะเลสวยงามสดชื่นค่ะ พาเลาะไปเรื่อยๆก่อนกลับนะคะ
คนเต็มตลอดนะคะ มีคนตลอด
Det er
แต่ส่วนมากจะเป็นคนไทยค่ะฝั่งฝั่งนี้ ชาวต่างชาติจะขึ้นไปทางโน้นนะคะ ไปทางซ้ายมือเรา แต่คนไทยเยอะค่ะชะอำ ฝรั่งที่เขามีอายุแล้วก็จะอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ ชายหาดยาวมาก รถเยอะมาก
In three hundred meters, turn right.
ดูค่ะลมเต็มเลย เออว่ะ ไหนอีกิมาเก็ตก็นี่แหละพอหนูวันสิทธิ์เตอ เดี๋ยว พอหนูวันสิทธิ์เตอกาติดกันเนี่ยอีกิบิทาเล่นะ คนเยอะมากนะคะ
Thaiere.
แต่ฮาบาระไทยจ้ะ อืม ซันดักเลยดักจะคอมมาปลาบางกอกนะจ๊ะ ชายหาดยาวมากนะคะห้ากิโล
Turn right.
นี่กำลังสร้าง ขึ้นมาอีกเป็นรูปอะไรเอ่ย ชายหาดชะอำเห็นไหมคะสร้างเป็นรูปปูขึ้นมานะคะ
ป้าทุนดีมีอะไรแนะนำก็เม้นต์มาได้นะคะ
พระเจ้าบรมครู กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์นะคะ
คนอื่นจะได้อ่านด้วยค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
จะเลี้ยวออกแล้วนะคะ เราจะกลับหัวหินแล้วค่ะเพื่อนก็ไปด้วย ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มาพามาเที่ยวหาดชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะจะพาเที่ยวอีกหลายๆที่นะคะ Ladda pa tour นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ ไม่ใช่ กลัวร้อนนะคะเนี่ยใส่อย่างเงี้ยบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ